สวัสดีครับ นี่คือ The Daily Brief Case Study วันนี้เราจะหยิบเรื่องบ้านเล็กๆ แต่เปลี่ยนชีวิตได้ใหญ่โต เรื่องของ มาริเอะ คอนโด และแนวคิด Spark Joy หรือจุดประกายความสุข เรามาดูว่าแนวคิดนี้ใช้กับงานและความสัมพันธ์ของเราได้อย่างไร หากพูดถึง Spark Joy คือการที่คุณหยิบของสิ่งหนึ่งขึ้นมา แล้วของสิ่งนั้นยังทำปฏิกิริยาอะไรกับหัวใจอยู่หรือเปล่า ว่าวอนหรือมีเยื่อใยที่ไม่อยากทิ้งมันไปอยู่ไหม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หยิบของอีกสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้ว รู้สึกว่าจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้สึกว่าแตกต่าง นั่นแปลว่าคุณทิ้งของชิ้นนั้นไปได้แล้ว เมื่อคุณรู้สึกไม่ Spark Joy กับอะไรแล้ว แสดงว่าของสิ่งนั้นไม่ต้องมีในชีวิตก็ได้ หรืออาจจะบอกได้ว่า Spark Joy เป็นการจุดประกายความสุขจากความรู้สึกเชิงบวก เมื่อหยิบจับสิ่งของบางอย่าง ถ้าสิ่งไหนทำให้มีความสุขก็รักษามันไว้ แต่ถ้าสิ่งไหนทำให้รู้สึกแย่ก็แค่โยนมันทิ้งไป หลายคนรู้จักมาริเอะในฐานะคนที่สอนให้เราจัดบ้านทีละชิ้น แล้วชีวิตดีขึ้น แต่ถ้าเรามองลึกลงไป เธอสอนอะไรอีก คำตอบสั้นๆ คือ การตัดสินใจเชิงคุณค่า และการมีจิตสำนึกต่อสิ่งที่เราอยากเก็บไว้ในชีวิต แนวคิดหลักที่เราจะเอาไปใช้มี สาม อย่างง่ายๆ คือ คัดเลือกด้วยอารมณ์ Spark Joy อยู่กับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าจิตใจของเรามีความสุข จัดเป็นหมวดเป็นขั้นตอน ไม่ทำทุกอย่างพร้อมกัน แต่ทีละประเภท ทีละชิ้น ผลักแนวคิดไปสู่พื้นที่อื่นของชีวิต งาน ความสัมพันธ์ อีเมล ปฏิทิน มาดูทีละข้อพร้อมตัวอย่างใช้งานจริงที่คุณทำได้ทันที หนึ่ง Spark Joy คำถามเดียวที่เปลี่ยนมุมมอง มาริเอะบอกให้เราถามเพียงคำเดียวเมื่อเราจับของขึ้นมา สิ่งนี้จุดประกายหรือสร้างความสุขให้ฉันหรือไม่ ถ้าว่าจุดประกายหรือสร้างความสุข เก็บไว้ ถ้าไม่ ขอบคุณมันแล้วปล่อยไป ตอนนี้ลองเปลี่ยนคำถามนี้ให้เป็นรูปแบบของการทำงาน งานนี้จุดประกายหมายให้ฉันหรือไม่ งานนี้ช่วยให้ฉันเข้าใกล้เป้าหมายที่สำคัญจริงหรือเปล่า ตัวอย่างเช่น รายงานเล็กๆ ที่ต้องทำทุกเดือน ถ้ามันไม่สร้างผลเชิงกลยุทธ์ แต่อยู่เพราะเคยทำ ให้ถามตัวเองว่าเรายังต้องทำแบบเดิมไหม หรือจะเปลี่ยนเป็นสรุปสั้นๆ ที่มีประโยชน์กว่า สอง. จัดเป็นหมวดเป็นขั้นตอน มาริเอสอนให้เราจัดของตามหมวด เสื้อผ้า ก่อนหนังสือ ก่อนเอกสาร เพราะการทำเป็นหมวดลดแรงเสียดทาน เอาแนวคิดนี้มาใช้กับงาน จัดหมวดงานเช่น อีเมลเรียงความสำคัญ งานที่ต้องคิดเชิงกลยุทธ์ งานที่ต้องเรียกประชุม แล้วทำทีละหมวดในช่วงเวลาที่เหมาะสม ข้อดีคือคุณไม่ต้องสลับบริบทบ่อยๆ ซึ่งเป็นตัวดูดพลังงานชั้นดี สาม ขยาย Spark Joy ไปที่ความสัมพันธ์ คำถามนี้ใช้งานได้กับคนด้วยนะ ลองถามตัวเอง ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึกเติมพลังหรือเปล่า บทบาทในชีวิตที่เป็นอยู่ยังสอดคล้องกับคุณค่าที่ยึดถือหรือไม่ ไม่ใช่ให้ทอดทิ้งคนที่ยุ่งยาก แต่เป็นการตั้งขอบเขตที่ชัด เลือกลงทุนในความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และหาวิธีจัดการความสัมพันธ์อื่น ๆ อย่างมีศีล เช่น ลดเวลาคุยเรื่องที่ไม่สำคัญ หรือตั้งกรอบเวลาในการช่วยเหลือ Workshop คำถามเดียวที่ใช้ได้ทันที ตอนนี้ผมจะชวนคุณทดลอง Workshop สั้น ๆ เตรียมกระดาษหรือโน้ตแล้วทำตามนี้ ขั้นที่ หนึ่ง เขียนรายละเอียดงาน หกถึงแปด ข้อที่คุณมีในสัปดาห์นี้ ขั้นที่ สอง ข้างๆ แต่ละงานให้เขียนคำตอบสำหรับคำถาม งานชิ้นนี้จุดประกายหรือสร้างความสุขให้ฉันหรือไม่ ให้ใช้คำตอบเป็น สาม ระดับคือ ชัดเจนใช่ อาจใช่ หรือไม่ ขั้นที่ สามสำหรับงานที่ตอบไม่ ให้ถามตัวเองต่อว่าทำเพราะเคยทำไหม หรือมีใครต้องการจริง ๆ หรือเปล่า แล้วตัดสินใจ ลบ มอบหมาย หรือทำให้น้อยลง ขั้นที่ สี่สำหรับงานที่ตอบชัดเจนใช่ ให้เขียน action สั้น ๆ ที่ทำให้เรื่องนั้นมีพื้นที่และเวลาชัดเจนในปฏิทินของคุณทำครบไหมครับ ถ้าทำพิมพ์คำว่า Spark พร้อมบอกงานหนึ่งงานที่คุณจะลบหรือมอบหมายในวันนี้ กลยุทธ์เพิ่มเติมที่ได้แรงบันดาลใจจาก KonMari แต่ปรับใช้ในงาน ขอบคุณก่อนปล่อย เวลาลดงานหรือมอบหมาย ให้พูดขอบคุณทีมที่เคยทำและอธิบายเหตุผลอย่างชัดเจน ลดโทนขัดแย้ง สุดท้ายอยากฝากให้ทุกท่านจัดที่ไว้สำหรับสิ่งที่ Spark Joy สร้างสล็อตในปฏิทินสำหรับงานที่ให้คุณค่า ปกป้องช่วงเวลานั้นจากการขอความช่วยเหลืออื่น ๆ ถ้าคุณชอบ episode แนวนี้ กดไลค์ กดติดตาม The Daily Brief และเปิดกระดิ่งไว้ แล้วมาแชร์ว่าอะไรที่มันยังทำให้คุณรู้สึก Spark Joy อยู่บ้าง The Daily Brief Brief เดียว พร้อมลงมือ